สาม สองหนึ่งไป
เพื่อนว่ามีเลย แอดเทวดานะครับบนฟ้านะครับบังแรกมั้งครับ ถึงมาถึงนะครับ ยังมีควันอยู่นะครับ บนฐานโอ้บนฟ้าคือแอดเทวดา เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เลยเข้าไปลงทั้งคุณ
หางดีนะครับ
เก็บเก็บค่ามันกันเด้อสามร้อยนี่
ยังมีควันติดมาจางๆนะครับ
รถสี่ร้อยเนี่ยนี่รถสี่ร้อยเนี่ย เอาสามสิบถอยอยู่นี่ บาทสองเอง
ย้อนกลับมานะครับ ยังมีควันติดจางๆนะ ร้อยห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบก็กินแล้วก็บอกว่า
ถนัดแน่ฝั่งนี้นะครับ
ขายเบิ่งมึงขายเอาเครื่องบินแน่น่ะ
ไปละ
มึงอย่าไปซื้อแนวนี้ต้องซื้อกล้องอย่าไปซื้อกล้อง
มีกลุ่มควันจางๆครับ
บักตัวดินบ่นี่
มีกลุ่มควันจางๆแถวนี้นะครับ
โอ้ยขนาดยอมมึงบ่ยอมมึง โอ้ยพี่ทางมึง
ปวดแขน พวกกระบังแหลกปวดแขนแต่เช้าเนาะมัน นี่มีจุดขาวๆแถวนี้นะครับ
มันอยู่ในกล้องเรานี่มันหอดใส่นี่มัน เห็นอยู่บ่ลูกพี่
นี่เลยครับนี่มีจุดขาวๆนี่
โอ้ยพี่ ร้อยห้าร้อยสองร้อยนี่บุกสูงมึงเว้ย
ตอนนี้ฝ่าไล่บางๆนะครับบาง ตกบ่ไกลดอก ใช่ละ ตัวนี้ดูนะครับขาวๆหนาเมือนละ อยู่ในไล่จางๆนะครับอยู่ในไล่จาง อยู่ในเมฆนี่มาเป็นแถบ
หนีหนีหนีจากพ่อใหญ่ก่อนเด้อ
นี่นะครับอยู่ประมาณนี้ละ
หนีหนีจากพ่อใหญ่ก่อนเด้อ
ใส่เท่าใดแล้วเนาะ
ใส่ใส่ใส่
สามร้อยเจ็ดสิบ เจ้าได้บ่
โอ้ยเก้าสิบหวาน หวานปากเลยเก้าสิบ เก้าสิบหวานปาก ไฟลงเรานี่จบเลยนี่ ไฟนี่จบเลยนี่ จบจบเรียบร้อยเก้าสิบนี่ เลย นี่เลยมันไฟนี่มันสูสีป้อมนี่ ถึงสี่ร้อยเลยมันไฟนี่
ดูด้วยดูด้วย ยี่สิบผ่านไป อีกห้าสิบอีกห้าสิบ เอาวัดทุกวิทุกคะแนนครับ สามสิบผ่านไป
สูสีเกือบนะครับ
สนใจให้ว่างสนใจ
สูสีเกือบ
ได้หอดบาทโค้ง หัวของขาอีกแก่อีกแก่สักสี่สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับถึงเจ็ดสิบวันนี้
เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ ตอนนี้ได้ห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบโอ้น่าจะได้นะ
เบิ่งน้ำกัน
หกสิบห้า
สักล่า หกสิบผ่านไป สวยงาม
น่าจะเจ็ดสิบ
ยังทำเวลาครับตามลงมา ตื้อ พอดีมับ
น่าจะเจ็ด
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบนะครับจาวได้นะครับ
ชัดเจนพี่น้องดึงกันบ่ลงนะครับดึงกันบ่ลงเห็นกันแบบเบิดทุกผู้ทุกคน
บนฐานนี่คือที่